บาอก้บได้บ้านนีกบนี่กบกันได้บ้านก้าบคัอกับนบนาหน้าบ่บุรีนาหน้บ่เออสกเราปากเเออสี่ป็นเมืองน้งกันบานนี่ตแรกขี่ก้าบเลยตะแกตะแรกตะแรกท่นบ้านนี้มาลินหน้าเนาะหน้าเบาหนอยอยู่เมือคงเซดนสารวัตรนพ่นองปาถูกบอกเกียกนกินกินหงาวอนา้น้องเดาอยู่ปากเซาามมาคืน ผน่ไอามเชนีกนะไปฮ้ใส่ทุ่งีนี่าไม่าใส่นี่เอาม่าใส่นี่ดีสองสองหนึ่งตอี่สน่อสงสี่ห้ากินพ่อจำมบอกเอาอออเห็นอะได้กินตะแคงนี่ต้มบอต้มบอเมือแรงต้มใไขามอ่อนเาปไมฮัน เก็บไปข้ามอนมาน้ามั้ยคักได้ดิบายดีสองเพิ่งหลับอยเนาะสองกาแเซงมันหน่าเด้อพี่น้องกาดเซ็งใส่ไปดีเนาะกาแเซ็งไมอยากเขาเกาะเลยหน่าเดียวหนิมันอีก็มามาตูดเป็นหลอดไม่ใช่กระเป๋าผึ่งเป็นหลอดเก่ามาตูดปลาทุ่งหน้าเบาหน้อยเนาะสุดยอดแห่งพี่น้องมักบรรยากาศแบบนี้เนาะอันนี้กะแม่มึหมักบุแม่ิ๊มหมักป่ะสิจะบอกมึงก็อยู่บ้านเลย แม่เมื่อไหร่บอกแม่เวลาคนถ่ายคิปนี่วะบอบแม่ยแม่ไม่ใช่กดกฎเป็นาจไม่ได้กไปแลวอ้ชางวันนีงะเอาเมื่อยป่ะฮะมึงยังไม่กินเลกมึ่กินจากฟองเลไม่แรงจะกินังไม่กินไม่้กินขับรถขางไ่ได้ออกเงี้ยคิดช่องฟองม่ได้ออกกูบัดิไดกินเลยเฮ้ยกูไ่ได้ออเด้อ นี oh, okay. lent il, lent il. Okay. Can oh. ่นี่ห yeah. ่อสำลัดเลยเมียจะกินคำแทงเมียกินฟองเดี่ยวนี่มึงบ้าบ่เมียมึงกินซัพเปอร์บี๊กอีหันกินฟองเดี่ยวนี่ฟองเดี่ยวจะใช้ออกมันสีล่ามาห่อสองกุยเอกมันสีเงามาห่อสองกุยเอกจะหน่อยมาขอเป็นน้องลูกมาขอแต่ว่ามันยังโบราณใหญ่น้องยากระตัมเลยพี่น้องเอาชนะแต่คนได้น้อง ่าสนะใจพ่อใจแม่สนะใจอากมืก็โผแคักเยว่าัไปพี่น้องเฮากมากินข้าวกินน้ําเนาะินปาตําบคุงองนีแหละอยู่งไหงนาของอ่าบ่าวน้อยเนาะบ่อนอายบ่ไลอยู่พี่น้องบ่าวน้อยอ่าที่อยู่กับอ่าอายบ่ไลอันนี้พี่น้องเนาะ ก็คือทองหน้าของเพิ่นต้นมะขามต้นมะขอแจ้งต้นมะขอพี่เอ๋ป่ต้นมะขอเนาะป้าหาว่าถ่ายคลิปมะขอสีเมื่อน้ำกันแมนบ้เมื่อน้ำกันไม่มันเกิดจักเมืองไม่บรรเกิดบาบิคแจักเมืองมืออื่นมืออื้นเขโอ้มาอื้อเนาะมาหนีวันที่ซีเบสแล้วมืออื่นมืออื่นมืออื่นมันเกิดบิ๊กมันเกิดเมื่อหมื่นป่ะเออมือมันมือมันเกิดบิ้กไงเลี้ยงคือบาบิกไปอเมริกา กรคือพวรามีกิจกรรมสีไปให้ทีมงานแต่งโตเป็นกอท่านใช่นั่นเองกรคือแล้วนี่ใส่นั่นี่เพื่อถ่ายทางลุ่เพื่อหันลงทางลุ่เออนี่ดี สบายดีเลอสบายดีมึงจะแต่งไปมาจังได้มาสอดอยู่บีเลยคิดทอดเก้าเออตะแรงนะฮะนะตะแรงมียจะไปยมัวกรายจังปะพวกรเป็นยังอย่าบอกตะแรงเจดีใจดีอย่าบอกเมียใจดีเนาะอย่าบอกเธออย่าบอกนะอย่าบอกเนะดอนอย่าบอกเนะสิลอยเป็นความเบาเออเก็บความหลับเด้อบสเสื้อเสื้อมาได้ดอกเจ้าเข้าไปอันนั้นเด้อไปใส่ไปเอาห้องแบบเอาห้องเย็นๆเนึ่งตะแรงโอ้กู สิยืมสิ่งให้ยืมห้องเพิงหักย่านเพิงไปบอกเมียเจ้ากูเสื้อคนอื่นน่ะเสื้อได้อยู่เพิงเสื้อบ่ได้ช่องเลยซะช่องเลยซะโอ้ยเอาปิดปากเลยเอาปิดปากอันนี้แฟนน้องแฟนหลานลูกสาวก็บ่ได้แล้วไปข้าวสีมันในกลัวยปกแดงสีจิ้มสีจะมันข้างหรอเอาแบบแบบข้างมันเหลืองมันน้องพ่อแล้วลาบแล้วเนาะลาบแล้วพ่อแล้วสีอุ่มรอข้าห้องค่ะเจ้าพี่จิตใจเด็กมันจิตใจเด็กมันอีวาวแห้งอะลี มักเลยมักปแบ้วด้าบอกันไม่ไชตันผรมนี่บริษัทชาวบ้นเดตัพพ่อนชาวบานชาวบ้ากันเนาะสามคนนอนนึงกับพมสี่เห็ดถึงตื่นอยู่แสงโอ้โหฝนฉีดตกกันเชือกนที่เห็ี่มกล่องเด็ดคือบัวไซมึงเอาเมื่อไรบอโทรศัพท์มึงเอาลลูกตดาพ่นีตกที่นอง ผู้นึ่งทายชิปมากผู้นึ่งทายชิปเมื่อล่ะบปเริมยังบ่เรียกนี่บุกงงพิษแม่เลยนะเออหน้าจีบเัาหน่อยเอาไปปิบกเก็ตเลยเออกินแล้วก็ไปไปมันเนาะน้ำหนัน้ำใสเน็ตก่อนอันนี้ดปิ๊อเ่ะบ้าไปนี่หละบ้านไหนวะบ้านมาจิงเก็บ ห้อยมือกันป่ะบอกน้อยว่าเขาอ่าเขาไปลินปาก์ซี่จะสองคืนสามคืนเนาะมือหื้อมืออืมหื้อประมาณสองคืนสบายดีสบายดีสบายดีเนาะสบายดีไม่ไ้าแช่มนะบิดีบอกตู่ไปจะได้เด่นให้หนาให้ตาโอ้โหแหมแล้วมันจะมาถ่ายคลิปกระบอกที่งานอยู่แล้วว่าจะไปถ่ายคลิปกระบอกเผื่อหนิเนี่ยทุกคนก็ว่าเขาสิรุ่นรุ่นอยร่วมกันเทื่อนึงอยู่ที่เดียวอยู่ที่งานเดียวอยู่แต่ว่า บางเถื่อเฮาบอดี้ไปดํากัรนะเฮาออกไปถ่ายทั้งไฟทั้งมันเนาะเพราะว่ามันไล่สองเลยมาเนี่ยประมาณสิบกว่าสองมคนบอสสิบเนาะสิบกว่าสองเนาะเอามาเลยขันเขาสิไปแบบว่าไปเป็นทีมแบบนี้ตลอดนะนะเฮาเฮาสิคอนเทนต์เฮามันสิโบมีเนาะมันสิน้อยเนาะคอนเทนต์เขามันก็น้อยลงเข้าจีว์ไทยคอนเทนต์เดียวกันมันกับสิบไดี้นี่คือมาอังสีกับแมนเดถ่ายร่วมกันแมนเพราะว่าก็คือเอามาดิมากหัวเดียว่อที่งานมันก็เป็นมาแบบนี้ก็ถ่ายเกือบเกือบทุกสองเลยพี่เนาะพี่เดี๋ยวฝากทุกคนเบิ่งใคนเนาะ ไปที่ตามเนาะสองบาโต้เนี่พี่น้องบาโตพาเพิ่นเออเดินกําลังแบบกําลังไปดีๆเนาะช่วงนี้เนาะโอเคอยู่บอกเวียงเลยนี่ออกเลยออกเลยมาโผล่มาโฟกัสกัเห็ดยูทูบเลยเออดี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 ออกแขนเลยนี่มักระหักอะไรก็เห็ดให้มันสุดๆเลยโฟกัสแต่เรื่องตัวนี้เนาะ ไม่เห็นแล้วทุกคนน้องห้องยูทูบเลยจ้าไมนก็เมื่อยนะพต้องหาเวลาพักผ่อนเลยหาเวลาถ่ายคลิปเนี่ยขายครถเข่าใจมุกคอนบาโต้เฮ็ดเวียกันอยู่ในอันนั้นเนาะขายรถเออขายรถเป็นพวกขายรถเป็นพวกเซลล์ยังนี่แหละพิทโต้นอนหลุดขาย่างนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ออกอะไรบ้างไม่มาหน้ามาเฮ็ดยูทูบย่างเดียวพี่น้องมุ่งเน้นมุ่งเน้นมุ่งเน้นมาเฮ็ดยูทูปภาษาไทยว่ามุ่งเนี่ยไอ้นึ่งที่นึ่งเนาะเฮ็ด เจ็ดุดนี้มันดีที่สุดเลยถอาเ่เนี่ยถ้านาสิบปเะเดแบบนั้นก็มันสิเมยมันไายทางโูดบงอยู่คับเวลาเสือจอกุจีแรน้ำลูกแรนน้ำไว้เนาอลืมมันเสือเฮ้ยจะคิดป่อยไรเข้นน้ำเห่าพี่พี่พี่ั้นหมดเลยเพราะว่าอยากไป่อยากไปพ่นเนาะ สิไปเหินบินไงเนาะตอนแรกอาจจะยดได้ยูหุ่นเด้บินเนาะกตะโขอได้บินเนาะเลยอ่าแบมาข้ามอ่อนมันก็เบิด์ตนั่งเลยอ้หู้มันดิ่นมันดิ้นจับหัวมันกดนหนำไว้ฮะโอ้ยมันศุกรข่าวมื่อตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยเนาะใหญ่ยังเลยอ้เด้น้ำนองเนี่น้องตัวนั้นแล่นนำนะเด้หนำผู้เสื้อตุ๊กเนาะมันไม่ห นั่งเอ้าก็แยงนําเด้อแคลบออนทุกคนเด้อเท่นันแลต้บ่คอใหญ่ใส่ใบมัคามออแซ่บๆพี่น้องเอาไปเบิ่งกันเพื่อนบบิ๊กเด้อทุกคนเด้อดาวดเออมีแงีซอนลดบ่ไปก่อยก่อยไปอุมันพ่นก็สิตกพ่นพี่น้องมื้อนี้มาบุญบังไพี่น้องแต่ว่าบ่ได้บ่ทันเนาะเาจูดอยู่อันนี้แหละผู้อยู่เมืองคงพี่น้องบ้านบ้านเมืองคงเนาะบ้านคง แต่ว่าเข้มาบรท่านก็เลยมากนี่เ็นบอกพี่น่องปลาสิวล้านลายืมมาซอนเอาไปอุไปก่อยมีอันประคอจากแมนเอาโตเมื่อเินเซก็จกซองมขอมากอ lột lao karrie quá thầy gì ri quá lột lao à? à. hey, à? cái... à? uh, nó khâu à, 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 lột không? Ừ. ai vẫn bảo ba họ sẽ để ở đường thẳng nó xíu ừ. bé bé hơn mít nhảy nhảy ừ. nó tới đây à bưng thừa sẽ để ăn ลินปั๊กซี่เนี่ยอยู่แต่หันศีรษะหน้ามันเกิดดเออแต่งเป็นคอทานพอแต่งก็คือแล้วเฮาคือกอ็นีกพวกอันเขาสิเขาไปอันชิงแฉ่น้ำเฮานี่ก็ไล่ด้วยใช่จริงนี่นี่เพิ่มมีแล้วกูหนึ่งโอ้ยเสียกูเจอคอนเทนต์กูโอ้ไว้คนนั้น เขาว่าค่อยคักแต่ข้อทานสิไปแตงโตเป็นข้อทานน้องมืออื่นเพราะว่าวันเกิดบิ๊กใหญ่เพิ่นมีกิจกรรมเพิ่นว่ายให้แตงโตข้อทานเลยกันสี่นี่พวกเสือกันค่ะสีเปิดไหลเนาะเปิดไหลให้เอฟซีเรื่ให้เอฟซีเป็นคนโหวตเนาะว่าผู้ใดคือที่สุดแม่น้นั้นจะได้หนึ่งหลานกี่เบิ้งอยู่ในสองมันพลาดแมนสิ่เปิดไหลให้เอฟซีฮะอันนี้นี่แหละเอฟซีฮะเอฟซีเป็นคนโหวตเนาะไม่โดนนะ มีหล่นเนาะคืออยู่คำแซงก็มีแววอยู่ดอกก็มีแววเลยกระสานกรแตงลออยเลยเนี่ยบ้านเขาชุกน์กนสุมันใจเนาะไปเอาเดินทางไี่น้มันนพดองไไทันซี่อกไปก่อนเล้เนาะทะลืงขอทานรับหนึ่งเลยนะรับหนึ่งวาเนี่ยสองรองไปไปเก็มคัสเก็มคัสเลย กำลั่ยวรมาสาบุมาสาบมาสาบันมาต้นเสียงกว่าาก็บอกต้นใบมุโอ้กวกวก่า้ตวิเอโซกันมาเรื่อยงมันเป็มันปพูนพูดปูมเช็ดปากกัวดทบพากันมาเรื่อยบอก่อไรตาเปียนเลยดิบอก่ไรก็ตาเปียนพักได้ขนเราได้กินกันเมาเราไปโอกาสจไปน้ำเลยบาหน่อยวะเมีนเลยเพราะว่าเราเมาแล้วเราเปลี่ยนเราตางอะไรนี่เไรใช่อยู่นี่เมน ทางโรบาลเงนี้เนาะก้านี้คนกินเนมืองคุ้มคูเมอเขเหดนะเขาีได้เ่าก็เหใดเยสบอนี่มมดังตึมก็เลยแรกเอาสัตวที่รถคู่พังไหมทนาเพืเาพิเอาไหมมาเหตดของง้อด้นี่เห็ดของงองมันจะโตฝากซองเลยนงส่วนกันนะก็ได้มาลินมาลินแล้วม่เหตุตำแกนมาลเล่นกิจกรรมเจ้า่ายลงอยู่ผสมเดียวื่นๆทาย ยังสองแกซื้อได้ดหมบ้าน้อยเรียงงวบ้าน้อยนตาเป็นพันกันน่ะเลียงงวดตาเป็นพันพอท่านผ่านหรือผ่านเลยผ่านแล้วผ่านแล้วเนาะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นยังปรทธานไห้คอยถ่ายเนาะจเดือยมันเงะสองเท่ากัถ่ายลงขันเทาบวกเกินไหวก็เดือนนึงเกินไหว้เดือนเดี่ยวเปล้วเดือนไว้อยู่เลยเดือนเดียวขันเทาบวกเกินไหวก็ บมีคลิปลงกับพดหูพดยังงงล่องสดลงเสร็จได้ไมได้ไหมน่ยนะได้ได้ล่องคลิปสั้นนะล่อสั้นก็ไไรระงับนะเรียว่าแซ่แซ่สองกรดึงกระไรสองเรา่มันก็เป็นการเกล่นไหวมันกับระงับให้รอเข็นไปพี่น้องเราจะได้เดินทางเข่าปากเซเนาะไปซื้อคลิปไปแม่มาลินบับน้อยเล็กเลงโงพวกคนไร้สิทก็ใชร นาวันรีบบุนงไพเนาะเออวันนีบนงไแต่ว่าปได้เบงกุตน้งไพ่ี่เนาะเขาบอกาเล้วก่อนเขเหลก่อนมาสะเขาปุกจามากคุณลายไรเนี่ยงาถ่ายดิคือสีมวนนะมวนก็ได้เลยมันเป็นงานท่ายของเมืองนะที่ไม่เขาลงหน้าได้ไปมอไม่บุญใช่ไหเออาีพีเนาะเพิ่มมาีเสียเห็นะผมกูเห็นแต่เนายทใหญ่เว็เพราะมันเพิ่ โอเคพี่น้องเดินทางเขาบางเสร็งนะจะได้กับพาคนเล็กคนเสร็งเป็นกำลังใจให้ทีมงานคำแสงมันหน้าแน่พี่น้องเจอกันที่ไหนพี่หนาเด้อพ่อเลยสบายดีเขาเดินละไมอเคิดวต้นเลยพ่ออะไรพ่ออะไรโอ้เสือมันโฆษณาแหละเด้จะสายจี๊สามนาทีรู้กลแล้วแฝงขึนเมื่อใดหวองเก่านาทีโอเคพี่น้องบ๊ายบายโอเคแล้วโอเคเนาะ